มันอันให้มันเออโอเคเออเป็น
แล้วความรวด
เด้อ
ไปไป
แม่นจ้ะเอิ้นว่าไขคำปากค่ะ อันนี้เอิ้นไขคำปากเพิ่นมาขอก็ต้องแบบ
ว่า
มา
เขา
เอาได้แก้วไป
บ้านบ้านทางผู้ไทยเอิ้นว่าไขคำปาก
ไม่มี
ให้พ่อตาทางฝ่ายหญิงเป็นคนเว้านะคะ
ดีที่ ดีวันนี้
แล้วก็ใส่ซอง
น้อง
โอกาสที่ดีนะ
ให้เพิ่น
เดี๋ยวเด้อ
พาหลานชายคุณที่รักเป็นที่รักเนี่ย
ต้องต้องลิ้นนะโปต้าต้อง
มาขอสาว
แม่โปต้านั่งข้างแม่นิวค่ะ
วันนี้เห็นว่าสาวสวย
อ
ก็เลยอยากืจะมาขอนะ
ม อืม
แล้วก็
ค่าชีช็อตอุ๊บไว้นะ
เราก็ เตรียมพิธีอะไรต่างๆมานะ
อืม
ตามธรรมเนียมของเราด้วยตามธรรมเนียมของคนไทยด้วย
ฟ้ายกเขาลงมาข้างบ้านมดดิลูกยกมายก
ต่อไปจากพระเก้าฟ้าสผู้วิข้างต่อ
พอตักเลย
ตา
ไป
คุณตามีคำถามอะไรหรือเปล่า
อะไร
ขอสินสอดที่ เอามาตอนนี้สองล้านนะครับสองล้านบาทนะครับแล้วก็ทองสามสิบบาทนะครับ
เอานี่เข้าไปนี่ตั้งนี่
เรื่องนี้นะครับแล้วก็เรามีอีกนะเรามีอีก
นี่นี่นี่
มีอีกอยู่ว่ะ คุณปู่ทำไมมีเยอะจัง
เรานี่คือหลานชายผมเนี่ยเป็นคนทำมาหากิน
เอาลงตีนบ่นี่ลงนี่แล้วก็ถ่ายไปให้คุณลูกเออ
นะครับ แล้วก็รักครอบครัวนะครับ ทุกตังค์ ทุกบาททุกสตางค์ที่เขาหาได้เขาจะเก็บไว้นะเพื่อครอบครัวของเขา เขาบอกผมเมื่อคืนนี้บอกว่าลุง ผมจะใช้แค่ยี่สิบบาท นะร้อยบาทนี่ผมจะใช้แค่ยี่สิบบาทที่เหลือเจ็ดสิบผมจะให้ครอบครัวผม
โอ้
นะตบมือให้กับหลานชายผมหน่อย
พอใจกับหลานเคยมากเลย
เด็กสมัยนี้ไม่มีนะครับเหมือนหลานชายผมเนี่ย
จ้า
เด็กสมัยนี้ไม่มีครับนะผมถึงประกัน
สุขดีเบียเอ
ได้ว่า
้ย
หลานชายผมเนี่ยจะรักหลานสาวว่าที่หลานสาวเนี่ย ให้ ถึงช่วงฟ้าดินสลายนะครับ
โอ้
มีคำถามอะไรไหมคุณตา
ไม่ไม่มีหรอก
เยอะ มีตอนไปแล้วมีไม่มีดอกกันเส้น
แต่ว่าพอ
เราก็ว่ามันต้องเป็นน้ำชูที่สนใจ
เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งนี่สองล้าน
เจ้า
ครับเออ
นะครับครึ่งหนึ่งนี่สองล้าน
ครับเรียกว่าจะแต่ง ที่ไหนวันไหนก็บอกมา
ทอดก่อน
คือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ บ้านเราเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเอ่อผู้ใหญ่คุยกันนะคะก็คือมัน
ร้อนนะครับ เราจะขอเลื่อนไปก่อนนะครับแต่ว่าแน่นอนแต่งแน่นอน
การไขคำปากอะไรผู้ใหญ่เว้ากันคุยกันถาม รายละเอียดกันนะคะ
นะครับจะเมื่อไรวัน
ทางอีสานเฮานะคะ ทุกคน
วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงเรื่องราวยามดีอีกครั้งหนึ่งเราจะมาเรียนให้คุณตาทราบนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่แสดงความยินดีกับน้องมาณที่นี้นะคะ
ก็มีคุณตามีอะไรอีก
ไม่มี
คุณตาพอใจว่าร้านเคยคุณตา
รู้แล้วรู้ทุกคนแล้ว
เนาะคุณตาพอใจร้านเคยบ่
คุณพ่อคุณพ่อพี่ต้านี่เสียแล้วนะคะ นี่จะเป็นคือเป็นคุณลุงของ
พอใจพอ
พอใจบ่ค่ะ
พี่ต้านะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่พี่ต้านะคะ เนี่ยเป็นคนคนนี้นี่นั่งข้างแม่เดียวเป็นแม่พี่ต้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่า นะ
มานะบ่เคยเข้าใจ
จะเลี้ยงหลาน
โอ้
เตอร์
ยายกลัวว่าจะไม่พาหลานมากลัวหลานพูดภาษาไทยนะ นี้กลัวไม่พาหลานมาหายาย
รับรองมาแน่
เออ
เอามา
ครับ
เอามามียีก็ได้
เอาอะไรสำเนียง
ครับ
เออให้ได้เป็นทั้งสองภาษา
ภาษาไทยเพราะอยู่แล้วครับ
จ้า
ผู้หญิงก็สวย
อืม
ด้วย
ซื่อสัตย์นะคนผู้ไทยนะคะเขาฝากเนื้อฝากตัวหลานไป อยู่ด้วยก็ให้สั่งให้สอนเอานะคะ
ครับ
เพราะว่าเด็กมันยังไม่รู้อะไร ค่อยบอกค่อยสอนเอา
ครับ รับรองว่าครอบครัวเรา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แสดงความยินดีกับน้องนะคะนี่คุณแม่พี่ต้าก็นั่งข้างๆแม่นิวนะคะ
เมียกันได้ตาเดี๋ยวไหนมันต้องเปลี่ยนหน้าดอกไอ้เบียร์น่ะมันจะเดี๋ยวมึงคักได้หน้า เดี๋ยวมึงคักเดี๋ยวมึงเนี่ย
เอ็นดูพี่ต้าจ้องมองน้องเบียร์แบบไม่ละสายตาจนคนอื่นแซวไปเลยนะคะ ตอนนี้ จ้องน้องเบียร์แบบอื้อหือหวานเยิ้มเลยค่ะหมดเต็มงานแล้ว
แหวนพิธีสวมแหวน
ว้าวเอาไทย
สวมแหวนนั่นเลย
เดี๋ยวขอมอบไอ้เงินสินสอดไอ้
ให้คนเจ็บ
มั่นให้ก่อนครับ
อ๋อ
มอบยังไง
ก็ให้คุณยายนะมอบให้แม่
แม่
ให้ยายให้แม่ให้ยาย
โอ้ห้าแสนนะน้องเอ้ยห้าแสนนะน้องเอ้ยห้าแสนนะน้อง
ถ้าไล่รับก็ไว้ก่อนว่าทางนี้ก็ได้เด้อ
เราเครื่องน้องบีเนาะตำนึงเนาะตำนึงเนาะบีเนาะ เออ
หมดเอาผ้าขาว
หลับใส่น้องนี่นะ เอาไปเนี่ย หมดจะเอาซอยแล้วไหมเอาเอาซอยแล้วไหม
มดไปฮับน้ำ
มีมีมีผ้าไหมครับ
หมดเอาผ้าขาวมาห่อให้มันเป๊ะ
เอาผ้าไปห่อเอา มีผ้าขาวไงบอก
อยู่ในห้อง
เอาผ้ามาให้เพื่อนห่อแล้วก็
ป้าป้าป้าเข้าไป
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ไม่ได้จ้างรถแบ็คโฮแบก
เอาแบ่งแป๊บนึงเนาะบีเนาะ
ก็เอาเงินใส่แล้วก็ตุ้มตุ้มเอาเงิน แบก
รับเป็นเคยผู้ใดเต็มตัว
เออนั่นแหละลูกเอามาให้ป้า
เออนั่นแหละลูกดีแล้ว
มาก
นี่นะผ้าดีแล้ว ตุ้มเอาแบกเอา นี่บัดนี้
เอามาให้เอาเอามาให้มีใหญ่นะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกความยินดีนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกความยินดีนะคะ
มันนั่งนั่งคนละฝ้า
ว่าง
แม่นั่ง
เออป้าเราก็เมย์เรา ว่าแล้วคุณแม่สวย คุณแม่ก็สวย
นะสวย
คุณแม่สวย
แต่งงาน
คุณต้าเลย
สวยจัง
หน้าตาคล้ายกันมากมาย
เอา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 เงิน
ไม่นาขึ้นมาเน่ค่ะ อืมคุณนิว
ยิ้มเขียวเฮียงเหรอ
ก็เป็นผู้ยิ้ม
พอทุกคนก็ยิ้ม
ใส่ในห่อผ้า เออ
คนละแตกแล้วคนละตักคนละตักนั่นนั่นเนาะพี่เนาะ ของลูกของเต้า ตามคุณในอีหล่าเด้อ ของลูกซ้ายลูกให้ลูกขวาเด้อข่อย
ด้วยลำด้วยได้มาร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
ได้ซ้ำนี่ได้มาสิบเท่าพันเท่า อีหล่าเอ้ย
ใส่บาพี่ ตุ้มเอาตุ้มเอาแบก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 นิ้วแบกใส่หลัง แบกใส่หลัง
จะบิ้วเยอะไหมอันนี้อันนี้
กล้องคอย
ต่อไปพิธี เอาเทศไป เทศไป
ขออภัยนะคะบอกกล้องขากล้องเยนิวสู้ชีวิตมาก
เดี๋ยวมีรอเมย์ก่อน ไม่คือเสียงคักแท้ลอกไปเด้อบ่ลอกเย็บไปละ เสียงคักถึง
อ่า ถ้าถ้าบอกคนอะไรไม่รู้เรื่องเดี๋ยวน้าลงแล้วค่ะน้าจะลงไลฟ์แล้วนะ โอเคไหม
ดีลอกความ
น้าเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ
ลอกเบอร์ทุกบานไปประตู
ช่วย ช่วยเข้าใจน้าหน่อยนะ
ก็ไปก็ไป
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมแม่แป๊บนึง เลื่อนยับจะจะมาไหมฮะ
เออ
ต้องเบรกขยับขึ้นมาเลยนะ อ่า อ่าเอาเอาเอาเข่าชิดกัน เออนั่งเข่าชนกัน
ใครอยู่ท้องมันน่ะใหญ่คักกับท้องใหญ่คักกูนี่แหงนั่งบ่ได้อืม
โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวขอหยิบแหวนขึ้นมาชูแบบ
หยิบแหวน
คนละวงคนละวง เอาวางไว้เลย ไว้ ไว้ไว้ข้างหลังเลย ชูเลยครับเอาชนกันเลยชนกันเลย
จูหัวจูหัว ปิ้งปิ้ง
เดี๋ยวขอมองมองกล้องก่อนนะ นะครับหนึ่งสองสาม
ต้องบิวพี่ต้าอีกไหม
อ่าน้องเบียร์ชี้หน่อยชี้หน่อยโอเค หมอก็นะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอสบตากันนิดนึงขอยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เฮ้ยหัวคนเดียวก็มึง
รูปหนึ่งครับ ขออีกรูปหนึ่งสบตาไหมสบตาไหม
เดี๋ยวมันก็เมียอยู่ตลอดหัวเพิ่น
อ่าแป๊บนึงนะครับก่อนนะ ดูได้ยังครับ โอเคเดี๋ยวครับก่อนนะ
ใช้ภาพนี้ได้ไหม
ไอ้ข้างนี้สวยกว่า
สี่สิบปีลงมา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่แสดงความยินดีกับน้องมานะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริงนะคะ
จะอ่อนหลานเคยหลานสาว
อันนี้เป็นงานมั่นนะคะ ยังไม่ใช่งานแต่งนะงานแต่งก็คือจะรอจนกว่า เอ่อ เสร็จงานของพี่สาวพี่ต้าทั้งสองคน ก็จะเป็นปีสุดท้ายนะคะ พี่พี่ต้ากับน้องเบียร์จะได้แต่งนะ
ไว้ของข้างหลังนะ
ติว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 
ขอขอบคุณทุกความยินดีนะคะ
ยิ้มเออเออ จุ๊บแรงแรงจุ๊บแรงแรงจุ๊บ
จุ๊บแหวนจุ๊บแหวน
น้องเบียร์จุ๊บจุ๊บแก้มตัวเนาะ
เสียวกับเมื่อยเลย
ขนาดสี่สิบดียังบ่เข้าท้องเลย
ดูดีใจ
อ่าโอเค
ดีใจน้ำหลาน
เดี๋ยวนะขอวิดีโอก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวมองกล้องนี่หน่อยนะครับหนึ่งสองสาม ขออีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ
ก็ยิ้มเลยยิ้มเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
หลานก็ยิ้มรอ
สบตากันนิดหนึ่ง โอเค
ตาได้
ชอบอีกรูปอีกรูป อีกรูปครับอีกรูปอีกรูปขอสบตากันนิดหนึ่ง
บอกกันเดี๋ยวบ่นี้นาน
โอเคครับเดี๋ยวขอขอสบตากันหน่อยครับรูปหนึ่งโอเคหนึ่งสองสามรูปนะ
เ
บ่รู้ เออบ่รู้ไปแก้มันหุ่นดีแก
เอาเลยเอาใช้หรอ
พอดี เวลาหลานสวมเหรียญพอดีมีแก่สลาดเด่น พูด
สี่สิบลงมา สี่สิบ
มู
สี่สิบ
เรื่องเป็นไง
ดำแดง ตอนนี้ ห้าสิบหกปีก็คืนคืน
ขอสบตา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกความยินดีนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ จากใจจริงนะคะ
เอาเข้ามานะครับทีนี้ หนึ่งสองสาม
โอ้
ก็ได้แล้ว
เจ้าสาวส่งมาเลย ครับผม อ่าของเราชูไว้จับแบงค์ขึ้นมาก่อน จมบนก่อน อ่า
มือโตๆนี่ต้องไปทำไร่นะ ป้าว่าต้องไปทำไร่นะมือโต
เอาคาถาแล้วมันมั้
มันดีเหรอ
ๆนี่
บิวสองคนก็ได้
เอาก็หอมขึ้นนะแม่
ค้างก่อนค้างก่อน
ค้างไว้ค้างไว้
รูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวจับไว้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุคน
เดี๋ยวขอมองกล้องนิดนึงครับ โอเคครับผมหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ขอสบตากันหนะครับ
ได้ยิ้มตรงกว้าง ชอบมาก
ค้างก่อนครับ
สิบไม่ลง
เดิมมาเดิมมาเดิม
ตอนนี้นี่แหละแก้มันจะมีหลุมนั่นมีอยู่ตรงนี้
มีหลุมมาสั่น
อ่าทีนี้ขอจับจับ
เอา
โอเคนะทุกคนขอขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ จะเป็น เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ
รับหรอ
เดี๋ยวไปนั่งรับประทานข้าวด้วยกันละให้ให้ให้ญาติผู้ใหญ่คุยกันอีกสักแป๊บนะคะนะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาแสดงความยินดีร่วมกับน้องแล้วก็และก็พี่ต้าแล้วก็ครอบครัวนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอขอบคุณมากๆนะคะ
ผู้เฒ่าขี้น้อยใจผู้เฒ่าขี้น้อยใจ
กว้างเพจ
เพราะว่าแต่กูกับกูกับหายกัน สู้บ่มี เพราะว่าแต่ย้ายป่าแต่กูกับหายกัน
มามาทีนี้นะคะ ญาติญาติค่ะมาค่ะเข้ามา มาแม่มาแม่มาเด้อ
คิดเห็นยังใหญ่ ว่าจะตียิงเลยสู้เอาจากตีไม่ตียิงเลยนะ
เอาไปตั้งขาตั้งกล้อง เอาโทรศัพท์แม่
มาค่ะทุกคนทุกคนค่ะเธอให้ผู้ใหญ่ก่อนให้คนนานๆก่อน
เอามาตัดให้กับคนสาวค่ะคนละหลายคนถ่ายยางสามคนไม่รู้
เอาเลยเหรอแม่แม่ก่อนเอาแม่แม่แม่ไปก่อนแม่ไปนั่งก่อนลุงป้าคะ
ก็เผาลงไม่ไม่เอาครอบครัวก่อน
อ๋อ
กินน้ำเลือดครอบครัว
ลุงป้าเห็น
อันนั้นดีๆคนช่วย
นี่แล้วเอาอัน
อ่าเดี๋ยวขอเขียนรถนิดนึงนะครับผมแค่นี้พอ
ไหล
จากมือจากมือ
สองหมื่น
ขาอ้วนขาอ้วนมาเก็บเก้าอี้ก่อนลูกมาเก็บเก้าอี้ก่อน
นั่งเก้าอี้ไหม เรานั่งตรงกลางไหมหรือว่า นั่งได้อยู่เนาะ
นั่งสวยนั่งสวย
เรานั่งตรงกลางเลย
นั่งตรงกลางนะ
โอเค
เดี๋ยวหายาให้ไหม มา
มาตายิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มเร็วยิ้มยิ้ม
สาวไทยเนาะยิ้มหน่อยสาวไทย
หนึ่งสอง
อ่ามองกล้องนะครับโอเค
ยิ้ม
หนึ่งสองสามรูปหนึ่ง ขอ mini heart กันนิดนึง โอเคครับผมหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม ขอเลิฟๆกันนิดหนึ่ง โอเคครับ
นิ้วดูนิ้ว
อ่า อะไรโน้มตัวเข้ามา
หน้ามาลูก
โน้มตัวเข้ามานิดหนึ่ง อ่าโอเค โอเคครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม สุดท้ายครับปรบมือไว้ปากันหน่อยโอเคครับหนึ่งสองสาม แบบท่านี้ท่านี้สองมือสองมือสองมืออ่า
หนึ่งสอง
โอเคครับผมหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ จับแก้มจับแก้มกันนิดนึงโอเคสามสี่ ชี้เข้าหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับข้างหลังอ่า
ชี้สองนิ้วมาหาป๊าเรียกคนละนิ้วอ่ะฝั่งคนละฝั่งอ่ะแล้วก็ชี้หาป๊าป๊าด้วยฝั่งหนึ่งโอเคหนึ่งสอง
อ่ามองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง เรียบร้อยครับ
มาแม่
เห็นน้องไหมมีน้อง
แม่มาแม่ได้รันมาแม่
มาทีนี้ใครใครวงมา
ไปไปให้ไทยเขาวงเข้าไปแม่
มีน้องด้วยนะ
ถ้ากันอยู่ไฟดับถ้ากันอยู่ในผู้หลานน้อยไฟดับคืนบ่ฮ้อนสั่น
เออไปถ่ายด้วยกันนี่แหละไปไป
โอ้ไปนอนเมืองไทย
อายุเท่ากันเท่ากันไหมห้าขวบ
กับซุมันมีเพลง
กันเลยเป็นเพื่อนกัน
น้องมาตา เป็นยังไงแบบ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ยัง
แม่ไปเลยแม่ไปแม่เข้าไปแม่ป้าตื่นไปแม่
น้องมาตา เออให้ตายยาย
อันนี้แม่แม่ โบกมือหน่อย ดีใจอะไร
โอเคคุณแม่ยืนยืนข้างหลังก็ได้ครับ
เปิ้ลนะเข้าไป อ่าเข้าไป
ไปเบิร์ก็จะได้
เฮ้ย
ฉันก็ล้อเขาอัน
นั่งข้างหน้าก็ได้นั่งข้างหน้าก็ได้เออตัวเล็กนั่งข้างหน้า
อีกคนนึงอ่ะ
ไปแม่ไปแม่ไปล่ะ
นั่งข้างพี่บีม
เออฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้เออโอเค
บบี้มาฝั่งนี้ก็ได้มาบบี้มานี่มา
มาทำมาฝั่งนี้ ละ
เอากันนี่ก็ได้มา
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวสิมีเซตอันเวลาของข่อยอยู่
เซตไผ่เซตมัน
ตัวเล็กมาข้างหน้าเลยตัวเล็กตัวเล็ก
กลุ่มไผ่กลุ่มมัน
ตัวเล็กมาข้างหน้าเลย ตัวเล็กมาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลย
มานั่งกับน้องมานั่งกับน้องเลย
เออจะได้เห็นเรา
มานั่งด้วยกัน
จะบัง
มานั่งด้วยกันมามานั่งกับ
มา
มาข้างหน้าเลยเรา เออ นั่นแหละ อ่า
ดูกล้องดูกล้อง
เลยครับฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้อีกคนนึงได้อีกคนนึง
มานั่งกับเรา
พี่มาพี่มาพี่มาหาเตื้อนี่มาหาเตื้อมาหาเตื้อมาหาเตื้อ
อ้วนอ้วนมาทางนี้อ้วนมาทางนี้ดิป้ามาเลยส่ง
ไปไข่ไก่กับไข่
ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้อ่า
เอ้ย
โอเคครับ
สวยผมสวยผม เอ้ย
ขยับฝั่งนี้นะครับ
รอ รอรอ
อ่า นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ครับนั่งเก้าอี้ก็ได้มาหามาพี่เลย
ยิ้ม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 
เล็กมามามานั่งข้างหน้า อ่า อ่าของเรานั่ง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 เก้าอี้เลย
มานั่งกับพี่
เออโอเค โอเคครับ
ตัวตึงตัวตึง
อ่าคุณแม่สองคน ฝั่งนี้ยืดยืดตัวนิดนึง
ยืดตัวขึ้นไปยืดตึงกับยืด
เออนั่ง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 เข้าก็ได้ครับนั่งเข้าก็ได้
ไม่ยืดหรอกจะกอดเจ้าบ่าว
อ่าคุณแม่นั่งยุ คุณแม่เสื้อขาวนี่ยืดขึ้นก็ได้
ก็รักไง
เออโอเค อ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้อยู่ครับฝั่งนี้ได้อยู่
เอามาตามกล้องนะ
อ่าโอเคนะครับทีนี้นะ มองนะครับหนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสองสามขอกดไลค์ให้ทีหนึ่ง
เขาทันป่ะ
โอเคครับผมหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม อ่าพี่ข้างหลังขยับมาอีกหน่อยครับ อ่าขยับอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เขาได้อีกคนหนึ่งมา
ได้ได้เข้าไปครับได้อยู่ ช่องเครื่องเลยป่ะ อ่าฝั่งนี้ก็ได้ช่องช่องนี้ก็ได้ อ่านั่งนั่งนั่งก็ได้อยู่
ข้างกันแล้วจับกันด้วยนะคะ
อ่าตัวเล็กขยับฝั่งนี้ของเราอ่ะเออเดี๋ยวฝั่งนี้ เออ
มาเข้ากล้องหน่อย
มาทีนี้ได้แล้วครับ โอเคนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามอันนี้ขอเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวหน่อยทุกคนชี้ไปชี้ไป อ่า โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม
หอมอีเนี่ย
นะ หนึ่งสองสาม
หอมอีนี่หอมเนี่ยไหนหอมอี
อ่ะทีนี้ขอเจ้าสาวหอมคืนหอมคืนหอมคืน
หอมอีก็อย่า
อ้าวหอมผิดหัว
ขอเราปิดตาปิดตาแล้วก็ชี้ไป
ตาลูกตา
โอเคครับผมหนึ่งสองสามรูปนะครับ อ่าทีนี้มองกล้องนะครับขอเลิฟๆกันหน่อยเลิฟๆกันหน่อย
จังสีเรา
ครับ
จังอยู่นะ
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม ขอหัวใจจับแก้มจับแก้ม
จับเกี่ยมยายแมว
รูปหนึ่งครับรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
อยู่ติดปาก
จับเก็บยายแมวเลย
สุดท้ายขอโบกมือพี่หน่อยโบกมือพี่หน่อย
ไม่ไม่ แกบอกว่าสาม
เรียบร้อยครับ
มาเร็วน้องแขกมาถ่ายรูปเร็วน้องแขก
ว้าว ไทยสวยจังเลย
มาถ่ายรูปเร็วมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปกับพี่เพื่อนเพื่อน
แม่ โบกโบกมือทักทาย เอฟ ซี หน่อย หกพันห้าคนดูไหม อ่าเธอถ่ายให้อาเปิ้ล เอออาเปิ้ล
ต่อไปยังไง
เออ ไลฟ์ครับไลฟ์เหนืออยู่
เรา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 
ยวนถ่ายให้อาเปิ้ล มายืนข้างหลังแล้วเลยก็ได้
เล็กมานั่งฝั่งนี้คนหนึ่ง อ่าฝั่งทางพี่เบียร์
อืม เออพี่คนโตอันนี้น้อง
เอาไปไหนแล้วน่ะ
เร็วเร็วถ่ายรูปจะพาไปเล่นกับซูโม่เร็ว เดี๋ยวพาไปเล่นกับซูโม่เดี๋ยวโอเค
ดีครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม mini heart mini heart กันหน่อยครับ โอเคครับผมหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับ
ยิ้มเร็วมาตายิ้มเร็วเดี๋ยวพาไปเล่นกับซูโม่เร็ว
love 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 love
เออ
โอเคหนึ่งสองสาม
เอาแจ้งคักแล้วเริ่มเริ่มนี่ไว้กับผู้อื่นนั่น
ร้อยครับ
เก่งมากค่ะ
มาตาค่ะ มาตา น้องมาตาค่ะโบกมือบ๊ายบายพี่ๆเลย บ๊ายบาย โอเคค่ะเดี๋ยวนะพาไปนะคะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ